โปรดมารดาเป็นอสุรกาย หลวงปู่เล่าว่า นึกถึงบุญคุณแม่ผู้ให้กำเนิด ท่านเสียชีวิตไปก่อนจะมาบวช เมื่อจิตสงบลง ตามกำหนดดูว่าตายแล้วไปเกิดจุติในภพภูมิไหน จึงได้รู้ว่าแม่ไปเกิดเป็นอสุรกาย ลักษณะใบหน้าเหมือนค้างคาว แต่ตัวเป็นคน เปลือยกาย ไม่มีเสื้อผ้าใส่ นอนอยู่ในกระท่อมมุงหญ้าคาเก่าๆ บนบ้านมีกับข้าวอาหารหวานคาวอุดมสมบูรณ์ นอนอยู่ 5-6 คน เป็นสาวแก่ อายุประมาณ 30-35 ปี พอเราลงไป แกก็รู้ว่าลูกชายมา จึงนิรมิตกายหายตัวแวบไป เขาหายตัวได้ แต่ยังใช้กรรมอยู่ มาคิดทบทวนพิจารณาดูก็สงสัย ตอนแกมีชีวิตอยู่ ก็ไปวัดทำบุญไปจังหัน เป็นเจ้าภาพกองบวชก็เคย ทำไมจึงได้เกิดเป็นอสุรกาย เป็นอยู่ในสภาพที่ขัดสนลำบากเช่นนี้ มาเข้าใจว่าแกทำบุญตามประเพณีเท่านั้น พระก็ไม่ใช่พระปฏิบัติ อานิสงส์ก็ไม่เกิด เพราะเป็นพระทุศีล ส่วนโยมก็ได้แต่อานิสงส์ทำทาน อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ แต่ไม่เคยรักษาศีลอุโบสถ ศีล 8 แม้กระทั่งศีล 5 ก็ด่างพร้อย จึงไปเกิดเป็นอสุรกาย มีใบหน้าเป็นค้างคาวเช่นนั้น เราก็อุทิศบุญให้เรื่อยๆ ตอนนี้พ้นจากกรรมนั้นไปแล้ว หลวงปู่คำสุข ญาณสุโข วัดป่าซับคำกอง จังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนหนึ่งจากสารคดีประวัติของหลวงปู่